สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่บาตรกันครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับ ซึ่งเราก็จะร่วมทำบุญนะครับ
มีรถกับลงเพิ่มไปแรกเนาะ
ยาย ผมขอถามไอ้รถตู้นี่มันรถมันเอง
ก็วันนี้เป็นวันเกิดของช่างเดี่ยวนะครับนะ ซึ่งก็แม่บ้านก็เตรียมเครื่องไว้ใส่บาตรนะครับ ก็ใส่ตลอดทุกๆวันนะครับ แต่วันนี้เป็นวันโอกาสพิเศษหน่อยหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ถือโอกาสวันนี้นะครับ ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะครับ ให้ FC ได้ร่วมกันทำบุญด้วยนะครับ ร่วมทำบุญ ร่วมกันกับช่างเดี่ยวนะครับ เป็นโอกาสดีๆนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิต 1 ปี ก็มีครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะได้ร่วมกันทำบุญ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพียงแค่ ร่วมกันทำบุญร่วมกับ FC ทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุก ทุกท่านที่เข้ามานะครับ อยู่เป็นหนึ่งในชีวิตของช่างเดี่ยวนะครับ จะไม่ขอลืมบุญคุณนะครับ หลังจากนี้ไปก็ปฏิบัติตาม สิ่งที่ตัวเองคาดหวังนะครับ ไม่ว่าหน้าที่การงานนะครับ หรือ การอยู่ร่วมกับ FC ด้วยความ จริงใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีครับ หลังจากใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาทำงานเหมือนเดิมนะครับ มา อัปเดตงานที่ทำไปถึงไหนแล้วนะครับ นี่นะครับ ฉาบเรียบร้อยนะครับ ช่างฉาบก็ เหลือเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะครับ ในส่วนนี้ก็รอให้มันแห้งนะครับ ก็จะทำการขัดนะครับ ทำการขัดนะครับ นี่คือฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งหันหน้าเข้ามาหาตัว ศาลาวัดนะครับ ก็จะเป็นด้านซ้ายมือ นะครับ เนี่ยครับ เราจะไปดูฝั่งขวามือเหมือนกันนะครับ ว่าเสร็จหรือยังนะครับ ในส่วนของงานฝ้าเพดานนะครับ ขวามือนะครับ นี่คือฝั่งขวามือนะครับ โอ้ยเหลือเก็บรายละเอียดตรงท้อง กล่องนี้นะครับ แต่ก่อนจะเป็นไม้นะครับ ตรงฝาเนี่ยครับ ใกล้ๆเสา ก็ได้ทำการฉาบนะครับ เหลือแค่เก็บนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คงทำการขัดนะครับ ขัดในส่วนนี้ก็รออีกสักประมาณ น่าจะเป็นขัดงานขัดพรุ่งนี้นะครับ ขัดพรุ่งนี้แล้วก็จะติดหลอดไฟนะครับนี่ ตรงนี้ก็จะมีหลอดไฟนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโครงเหล็กแล้วก็ทำเป็นกล่องเชื่อมนะครับ ก็จะดูว่ามีมิตินะครับอีกมิติหนึ่งนะครับ ด้านบนนี้ก็ นี่นะครับ ช่างก็ทำการฉาบแล้วก็เหลือเก็บนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่ ซึ่งก็เป็นงาน ที่ยังทำอยู่นะครับก็จะมีโคมไฟอยู่3ชุดนะครับตรง ปลาย พระพุทธรูปนะครับ แล้วก็จะมีตรง กลางนี้นะครับก็จะเป็นไฟ อีก3ชุดนะครับ ตรงนี้ด้านฝาตรงนี้ก็จะเป็นไม้นะครับฝาไม้ข้างบนนะครับ ก็ทำกล่องปิดให้ดูสวยงามขึ้นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สำหรับช่างเดี่ยวก็ได้ ซื้อโคมไฟมาถวาย พระอาจารย์นะครับนี่ครับ เป็นโคมไฟ โคมใหญ่1ชุดนะครับ แล้วก็โคมดาวไลท์12 นิ้วนะครับ3ชุด13 ชุดเพื่อถวายอาจารย์นะครับ เมื่อ ตอนที่ทำบุญ จีข้าวจีนะครับบุญ ประทายข้าวเปลือกวัดนะครับ ได้นำมาถวายนะครับเนื่องจาก ก็ ใกล้จะครบรอบวันเกิดก็เลย ถวายให้วันที่ มี งานบุญนะครับ ส่วนด้านหน้านี้ที่กำลังทำอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นงานอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับว่า พระอาจารย์ให้ช่างเดี่ยวทำอะไรนะครับ จะทำเป็นไหมนะครับ นี่เสาต้นนี้นะครับ จะทำการหุ้ม แต่ก่อนก็จะเป็นไม้เหมือนนั่นนะครับนั่นนะ เห็นไหมครับไม้ข้างบนนะครับ นี่นะครับ หุ้ม แล้วก็ทำปูนโอบนะครับ เป็นลายไม้นะครับเป็นลายไม้ เหมือนต้นไม้นะครับเหมือนเอาเสาไม้มาวางไว้ที่นี่นะครับ นี่นะครับ นี่คือต้นหนึ่งนะครับ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็จะลักษณะเหมือนกันนะครับจะทำเหมือนให้เป็น เนี่ยตรงหน้าเนี่ยมันจะเป็นเสาปูนนะครับก็เลย ทำให้เป็น ปูนทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นไม้ ที่แรกอาจารย์ว่าจะเปลี่ยนเป็นเหล็กหรือจะเป็นเสาปูนแต่ว่า เสาปูนถ้าทำเนี่ยก็6 เมตรนะครับการขนย้ายมันก็จะลำบากก็เลย ถ้าเป็นเหล็กมันก็ ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นักก็เลย ทำเป็นปูนโอบเลยนะครับ เป็นปูนเปลือยนะครับ ทำในรูปแบบลักษณะเหมือนเสาไม้นะครับ นี่ นะครับ นี่ก็เป็นงานชิ้นใหม่นะครับ ก็ นานแล้วไม่ได้ทำนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับรูป ร่างลักษณะหน้าตาเดี๋ยวจะอัปเดตให้ FC ได้ดูนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับวันเกิดก็ ไม่มีอะไรมากขอให้ FC ทุกท่านนะครับพบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ขอให้ FC มีความสุขความสุขนะครับมีแต่ความเจริญนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ